สวัสดีครับ วิธีบ้านๆครับ ขัวมอนกับคุณแม่นพรัตน์ แต่จากเมื่อวานไปเก็บมานะแม่เนาะ
เออ
มอนใหญ่เขากองเบลอนะครับ
มอนจีน
ฮะ
มอนจีน
มอนจีนบอก โอ้ยมอนยักษ์บอก
เออเรียกมอนอย่างมอนจีน
บอก
มอนราชินีมอนราชินี
อันนี้ เมื่อวานวันวันพระนะครับแม่นบอกคือวานในเนาะวันผ่านเนาะ
เออ
ก็ได้เอาไป ทำบุญนะครับ กับพี่น้องบ้านข้างหุ่งนะครับ ก็ไม่พอกันนะครับ <laughs> พอกันมันคือคือเบื้องหลายนะแม่เนาะแต่มันหน่อยเนาะ
เออ
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นวิธีการคั่วมอนนะครับ แบบแบบบ้านๆนะครับ เป็นเป็นมอนจีนนะครับมอนใบใหญ่นะครับ
มอนราชินี
มอนราชินีเนาะครับผม อันนี้เป็นเทคนิคนะครับของคุณแม่นพรัตน์นะครับ เรื่องสมุนไพรไว้ใจนพรัตน์นะครับ อันนี้มันซอยอย่างไรคุณแม่ ลดความดันเบาหวานได้เนาะ
ลดน้ำตาลในเลือด
อ่าว่าไปเลยป่ะนี้
ลดไขมัน
อืม
แล้วก็ลดคอเลสเตอรอล
อืม
บำรุงสายตา
อืม
ต้านไข้หวัดนก
อืม
ลดอาการก่อเกิดมะเร็ง ปรับระดับความดันโลหิต
เมื่อระบอก ไม่ก็มืออะไรดี
ตอนมันร้อนก็ไหม้แล้ว
บ่
อืม
อันนี้เสาหอนแหละ
อันนี้มันมันสิได้แล้วนี่
อ่า
เออ มือก็ได้เพราะว่าไผก็อ่อน
อืม
ไผแห้งมันก็มือบ่ได้แล้วมันก็ลวก
อันนี้เป็นเทคนิคนะครับเทคนิคโบราณนะครับของคุณแม่นะครับ ได้เทคนิคมาใส่แม่
ที่แรกกับศูนย์โยเล
บ่
สระบุรี
อืมอันนี้เก็บเก็บสั่งสมประสบการณ์มาเลยเนาะ
เออแล้วก็ไปดูงานอยู่อันกาญจนบุรี
ครับ
ที่แรกก็บ่จักข้อมูลว่าสรรพคุณมันแบบใด
อืม
ก็เลยซื้อของเขามาก็เลยเบิ่งเขามาว่าเออมันรักษาได้เนาะเขาส่งออกนอก
อืม อืม
เฮากับอยู่ในประเทศไทยนี่ละขายในบ้านเฮานี่ละ
จนเอามามาใส่ได้ผลเองเนาะ
เออ
อย่าง ที่เฮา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 เคยขายให้เจ้าเนาะ
เออ
แม่อาจารย์พิเศษกับใครได้เนาะ
เออ บัดนี้ คันผู้ใดไอ
อ่า
ไอกับไอแปลว่าไอ บ่ขาด
อืม
ปาก
อ่าอ่า
ชงแก่ๆกิน
อ่าอ่า
สิ รักษาได้
อืม
อืม
หอมนะครับ อันนี้อยากได้ให้ได้กลิ่นนะครับหอมมากนะครับ มันมันจะแตกต่างกับเราไปตากไหมเนาะ
โอ้ยมันก็แตกแล้วเนาะ
ความหอมต่างกันนะครับ
อ๋อ เวลาเอาใส่เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง เอาใส่ถุงเวลามาใส่ถุงมันก็กรอบเนาะ
สวยงามกว่ากันเนาะ
อืมเอาใส่ถุงมันก็กรอบเวลาเราเอาใส่เอาขายกะ เวลาเก็บก็เก็บตอนเที่ยงบ่ให้เก็บตอนแบบบ่ายเพราะว่ามันอากาศเย็นมันชื้น
อืม อ่า อันนั้นเป็นเทคนิคเนาะ
เออ แล้วบัดนี้ก็เวลาเฮาสิส่งเอาใส่แก้วจักสามสี่ใบแล้วก็
สามสี่ใบอันนี้
น้ำร้อน เออ สามสี่ใบในใส่แก้วเออ
สามสี่ใบแค่นี้ เออ
เอาใส่แก้วบัดนี้ก็เทน้ำร้อนลงมันออกเหลือไอ้ห้อยแล้วเฮาก็มากินกินแล้วก็ส่งอีก
อ่า
คันแม่นผู้ ประหยัดหาสามเทื่อมันจังจืด
สามใบอันนี้ฮะนะ
เออสามใบนั่นเอาน้ำที่สามเทื่อมันยังจืด
อืม นี่ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เวลาเวเวลาไปตาก เนาะแม่เนาะ สวยเลยนะ สวยงามนะครับ
ตากกระตากในร่ม ถ้าตากแดดสีสิบ่งาม
อืม อ่า อันนี้เทคนิคที่สั่งสมมานานนะครับจักปีแล้วแม่
ไวเข้าศูนย์โยเลมันก็จักปี พ่อ พ่อข่าวสามเจ็ดแม่ข่าวสามแปด
อืม
เดี๋ยวนี้มันก็หกสิบเท่าไหร่ละ
นี่ครับ
เผ็ดมากคู่ปีได้กล้าใบหม่อนก็เตอันนี้มาก็หุ่นจักมานี่
อ่า อันนี้พื้นที่บ้านโดยรอบนะครับ
อืม
ว่าจะทำคอร์สกันอยู่นะครับ คอร์สสอนทำสมุนไพรนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ที่บ้านนี่ปลูกเอง เก็บเองผลิตเองนะครับ เป็นออร์แกนิกล้วนๆนะครับ ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ข้างหลังนู้นจะเป็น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 กอไผ่นะครับ ซึ่ง เป็น เป็นวัตถุดิบอย่างหนึ่งที่ใช้ทำปุ๋ยนะครับ ก็ลงมาก็ไม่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 ถือว่าทำนะครับ ก็เอาไปเอาเอาไปคุมแล้วแม่เนาะ
เป็นกุ้มยา
คุมให้เวลามันปลูกแล้วมันย่อยสลายของมันเองเนาะ
อืม
อืม
กุ้มยา
อันนี้ที่บ้าน ก็ ทำทำสมุนไพรนะครับ ดูจะเหมือนรกนิดนึงแต่ว่าทุกทุกส่วนนะครับ ทุกต้นนะครับ
ในบ้านนี่ทุกอย่างมีประโยชน์
ครับมีประโยชน์หมดนะครับ
อืม
ก็เลยว่าเวลาเก็บเวลา อะไรก็ไม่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 ค่อยได้ตัดได้อะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอาเอามาใช้ได้ทั้งหมดนะครับ นี่คือสมุนไพรนะครับ ที่แม่ ทำมานะครับ ตั้งสมัย โอ้หลายสิบปีนะแม่เนาะ
ก็ปู่ย่าตายายเนาะ
ปู่ย่าตายายเนาะอืม
ก่อนสิได้เป็นสมุนไพรก็ย้อนปู่เพิ่นบ่สำบายเพิ่นเป็นฤทธิ์สีดวง
อ่า อืม
ฤทธิ์สีดวง รักษา แบบว่า ฤทธิ์สีดวงในก้นเนาะ
อืม
ในทวารหนักเอิ้นในก้นนั่นแหละ
อืม
ปู่เป็น มันออกคือเดียวกับหยุ่มตีนหมานี่นะมาปัวนี่แหละ
อืม
ก็เลยไปเอายาให้บ้านเม็ด มาแล้วก็ พอมันออกมาหลายเนาะ
อ่า
ออกมาหลาย วิธีรักษาก็คือขูดขูด ขูดแล้วก็ มีพัดลมมา
อืม
ขูด ขูดก้นนะที่มันเป็นตุ่ม
อืม
มีพัดลมมาแล้วก็มาเวลาทาน่ะก็ กองก้นใส่พัดลมนั่นแล้ว ทายาแล้วก็กองก้นใส่พัดลม
<laughs>
เป็นได้ประมาณสองสามเดือนยังเป็นอีก
อืม อ่า
ปู่ก็เลยเมื่อบ้านเมื่อบ้านก็เลยว่า คนประเทศประเทศนอกเนาะคือประเทศลาวเนี่ยละมาเอาผัวอยู่บ้านเปื่อย
อืม อืม
มาเอาผัวอยู่บ้านเปื่อย เขาเจ้าว่าพ่อแม่เขาเจ้ารักษาคนดี ปู่ก็เลย
อืม
เมื่อบ้านก็เลยมีอาการไปถ่าย
อืม
โอ้ยถ่ายก็ คันว่าเพื่อนคนขี้เดียดก็หลับบ่ได้ไป
อืม
ดากก็จนออก พระเจ้าก็นำมาเงินว่าวัน
<laughs>
เราปู่เราว่าให้ฟังกูอยากรักษาอยู่เขาว่ามันดี
อืม อ่า
รักษาก็รักษาแล้วเนาะ ก็เขาบอกเอาหลายเขาเอาพันหนึ่ง
อืม
เขาก็นำเอาเฮือนเขาก็มาต้ม
อ่า
ต้มแล้วมันก็กินมันก็ดีแล้วดีไข้ขึ้นกว่ามือกูมือมันว่านะ
อืม
เห็นได้จังสิได้เนาะ
เออ
เฮือนผัด เฮือนไผ่
อืม
เฮือนไผ่หลังนี้แล้วครับมีมีห้องครัว
อ่า
มันบัง เขาเจ้าต้มแล้วเขาเจ้าใส่หม้อแล้วเขาเจ้าก็ออกไปอยู่นอก
อืม
จะได้จังสิได้จกเอาในหม้อเขาเจ้าแล้ว
<laughs> บ่ได้หลักแน่เนาะ
บ่ได้ทัก
<laughs>
จกเอาในหม้อเขาเจ้าก็ไปปลูก
อืม
ไปปลูกวันนี้ค่ะ ต่อมาต่อมาเพิ่นก็เอาหัวมันมาแล้วเนาะ
อืม
ก็ คือได้ไปปลูกเราก็ยังเบาอีกดอกเพราะว่าย่านปลูกบ่ดีนะ
อืม
อืม คันเขาไปต้มอยู่หม้องอื่นเขาเอาผ้าขาวได้ห่อ
อ่า
เออเขาย่านคนหลักเอา
เออ
อันนี้คนแรกได้หลักเลย
เออ
จกแล้วก็ไปปลูก
เลยได้เป็นที่มาที่ไปแล้วมาเห็นคู่มือนี่
เออ จกแล้วก็
มีหลายสำใดแม่คู่มือนี่
มันยังบ่หลายได้พอจะได้แนว
สมุนไพร บ่สมุนไพรไหมในเฮือนเจ้า
ไว้จักหลายจักหน่อยก็เดียวไปก็มีสมุนไพรทั้งหมดเอง
<laughs>
บัดนี้ คนเพชรบูรณ์มาเยี่ยม
อืม
เขาเจ้าเป็นเขาเจ้าบดี มาเยี่ยมพ่อปู่แล้วว่าตาจวงเนาะ
อืม
ปู่นะ ตัวไปเฮ็ดจังไดพ่อตัวจังดีจัง ปล่อยเฮากินยาอันไทบ้านเฮาน่ะแล้วเอาเมียอยู่คนฝั่งลาว
อืม
เขาละว่าทั้งพ่อทั้งแม่เขากลัวคนนั้นดีแล้วว่า
อืม
เฮาอยากได้อยู่หน่อละร้อยเพิ่นว่านะ
อืม
หาได้บ่
อืม อันนี้คือเรื่องเรื่องของฤทธิ์สีดวงเนี่ยเนาะ
เออลิสะดวกหน่อละร้อยบ่หรือหน่อละห้าร้อย
เออ ได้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 พันธุ์มันมาอยู่บ่แม่
ได้อยู่
บ่
เออแม่ก็ปลูกไว้ตานั่นมาแม่ก็หน่อละร้อยคือหน่อละห้าร้อยร้อยเนาะ
อืม แล้วตอนนี้คือตัวนี้คือเขา ผ่านมานี่เขาเขาเห็นเป็นแคปซูลอะไรเนาะ
เออ
ที่เงินเป็นแคปซูลได้เนาะ
แคปซูล
ถ้าเป็นไผฝากห้อนเนี้ยมัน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 ไผที่เป็นสะดวงฤทธิ์สีดวง
เออ
ฤทธิ์สีดวงอย่างไรครับแม่
ลิสดวงลำไส้ลิสดวง ทวารหนัก แบบเป็นเลือดสดๆออกมานี่ก็ได้เลย
อืม อ่า
กินแล้ว เป็นลิสดวงนี่กินแล้วบ่อยู่ท้อง
อืม
รักษาได้
อืม
เออ เขาเจ้านั่น ห้อยจนมด มดหมองไปเนาะมดจีบล่ะที่เขาเจ้าไปทำงานชลบุรีนะ
อ่า
นายกาดนะ
อืม
บัดนี้พี่น้อง
คนบ้านเฮาไออากาศเนาะ
เออ มี ยายติ๊กแล้วเว้าเอายายาดมเด้ไปกินเขายายน้อมเว้า
อืม อืม
แล้วก็สั่ง สั่งซื้อเนาะขายพี่น้องเฮาน่ะก็บ่ได้ขายแพงหรอกแค่ชุดละสองบาท
อืม อืม
คุมื้อนี้กินได้หมดทุกอย่าง
เนาะเห็นเราขึ้นมาเพิ่นกินได้หมดเด้
เออแต่เก่านั่นเราสิคลำ
เออ
จอย ย่อกินบ่อยู่ท้องเนาะ
อีหลีแหละ อืม
อืมคุมื้อนี้อ้วนตู้อ้วนโต
<laughs> ขึ้นมาเจอกันล่าสุดเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกยาอีกตัวหนึงแล้วถ้าพี่น้องสนใจครับ อยู่เฮือนนี่ประมาณ
คนบ้านเฮานี่คนหลายคนนี่อ้อมแอมเฮานี่ก็เจ้าไปกินก็เจ้าก็ดีก็เจ้าก็มาซื้อเอา
อืม ครับ
โอ้ยซื้อยาเขาคนอื่นนะบ่แล้วว่าเทื่อละพันสองพัน
อืม บ้านเฮานี่อยู่
มาหาบ้านเฮานี่ห่วย ห้าร้อยหกร้อยเนาะ
อืม
อืม
อันนี้ฝากฝากไว้ด้วยครับแม่นไผที่เป็นลิซิดวงบอกว่า
พวกมดลูกพวกมดหยังคือกัน
เป็น เอ่อ มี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 หลายตัวครับ แต่ว่าพูดถึงว่าคลิปนี้เขาสิเว่าเว่าถึงซาเบมอนไปแล้วเนาะ
อืม
วันนี้มาฝากฝากฮอดยาลิซิดวงด้วยครับ
ลิดวง
อยู่เฮือนเป็นสมุนไพรที่ปลูกเอง เก็บเองผลิตเองนะครับ เป็นสินค้าโอท็อป
เออ ยาบำรุงเลือดเลย
เอาบริสกัดไปใส่เนาะ
ยาบำรุงเลือดนะเลือดเป็นริ่มเป็นก้อนพวกเบาหวานนะเลือดแข็งโตนะก็มาโลดบ่ขายแพงดอกห้าร้อย
อืม อ่า อ่า อันนี้สมุนไพรบ้านๆนะครับ
ยาอยู่กรรมกะห่อละห้าสิบบาท
เออ
บ่ได้ไปเอาไสเอาในเฮือนอืมปลูกไว้ในเฮือน
อันนี้จะเป็นพื้นที่ประมาณของเขาเกือบไร่ไปแล้วไหมเนาะ
เออ
ปลูกปลูกไว้ อันนี้ท่านใดที่สนใจนะครับ หรือท่านเป็นโรคอะไรอยู่ก็มาปรึกษาได้ที่บ้านนะครับ
พวกใดได้ลูกได้ลูกแล้วบ่มีน้ำนมให้ลูกกิน
อืม อืม
เออจ่อยจอก
อ่า
มดลูกบ่เข้าอู่มาเลยเออรับรองเรื่องยา
อืมอ่า รับรองจากประสบการณ์ลูกค้าที่มาซื้อเนาะแม่เนาะ
เออ มดลูกโต
เออ
มดลูกบวม
อืม
มดลูกอักเสบ
ครับ
ติดเชื้อเออหมากขาว
อ่า
เออ
เอฟเฟกต์ดีขนาดกองไฟเขา
หลัง เออ
<laughs> จะแสบตาเลยไหม
รัดมดลูก รัดมดลูกให้เข้าอู่หลังคลอด
เอออ่า
เออ
เออ
มาโลดไผ
ครับ
นั่นก็ได้พวกกินพิษพวก
อืม
ลูกประคบเอามาพึ่งมาพาด
อ่า
เออ
เนาะ
เก็บไว้ตลอด
อันนี้เป็นเป็นรีวิวยาคุณแม่นะครับ อยู่บ้านนะครับ ก็เลยว่าซีซีเห็ด ถ้าเพื่อผู้ใดสนใจก็ซีเห็ดคอร์สสอนให้ได้ครับ ถ้าสนใจครับ
เออ
อ่าซีเห็ดคอร์สขึ้นมาสอนให้สนใจก็มาเรียนเป็นอาชีพได้ อันนี้มันเป็นอาชีพให้ให้เฮาแล้วก็สืบต่อลูกหลานได้นะครับ
คืออังกำนูนนี่ก็มีใครจะได้ไปเฮ็ดพันธุ์
อืมเห็ดพันธุ์ก็มีนะครับอังกับหนูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเสียดคอร์สสอนเลยครับสอนเห็ดแคปซูลเนาะอ่า
เออ อืม
อันนี้เป็นยายากำลังอย่างดีเลยครับตัวนี้
เออ
เนี่ยครับแต่ว่าสูตรเขาบบอกได้ครับ เอาไว้เอาเอาไว้บอกกันในคอร์สนะครับเนาะ
เออ
สีเริ่มสอนตั้งแต่ว่าอ่ามีอุปกรณ์อย่างเนี้ยนะครับ มีอุปกรณ์อย่างเห็ดแนวใดเก็บแนวใดเวลาใดนะครับ อันนี้เป็นเป็นเทคนิคนะครับเฮาสอนบ่แพงนะครับสอนให้พี่น้องได้ไปไปประกอบอาชีพกัน ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวนะวันนี้ครับกับซาใบหม่อนนะครับ แล้วก็เว่าฮอดสมุนไพรคุณแม่นะครับที่มาที่ไปคร่าวๆนะครับ แล้วในคลิปหน้านี่เดี๋ยวเราสิมาลงรายละเอียดกันนะครับว่ามีตัวใดแน่นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ บ้านสมุนไพรแม่นพรัตน์นะครับ เรื่องสมุนไพรไว้ใจนพรัตน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube Channel นะครับ Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดในการอัปเดตเรื่องสมุนไพรบ้านๆของเรานะครับ กับสมุนไพรแม่นพรัตน์นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะแม่ตะขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอ้ไฟเอฟเฟกต์ในการขนาด
จากแล้วหน้าตากูจักเป็นไงบ่จักเอาเคียงมา
สวัสดีครับ <laughs> เอาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ